สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหายก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเอง ดังนั้นผมก็เลยค่อนข้างหมกมุ่นกับกรดไหลย้อนนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง น้ำดื่มที่คนบ้านเราค่อนข้างกินกันบ่อยมากๆเลยครับผมเก๊กฮวย เก๊กฮวยนี่ที่ที่ผมจะพูดเนี่ยเก๊กฮวยนี่รวมถึงน้ำเก๊กฮวยชาเก๊กฮวยนะ มันก็ต้องเป็นน้ำเก๊กฮวยอยู่แล้วอะเพราะว่าคนเราคงไม่กินเก๊กฮวยที่เป็นทั้งดอกหรอกใช่ไหมอ่ะ คือคนเป็นกรดไหลย้อนก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกอาหารพวกเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดมาจัดใช่ไหม แต่ว่าน้ำเก๊กฮวยเนี่ยอ่ะเรามาดูค่า พี เอช กันก่อนดีกว่าว่า มันอยู่ใน เหมาะที่แบบคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้หรือเปล่า ค่า พี เอช คืออะไร ค่า พี เอช คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า พี เอช นั้นน่ะ มีค่าต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำของเหลวหรือว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า พี เอช ของเก๊กฮวยอ่ะอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ ครับผม อ่ะต่ำกว่าเจ็ดอ่ะเป็นกรดใช่ไหม แต่ว่าหลังจากที่ผม ศึกษาหาข้อมูลมานานแล้วครับผม ห้า หก เจ็ด เนี่ยมันยังอยู่ใน ฐานะที่กินได้โดยที่ไม่ต้องโดยที่โทษนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลอาการเรื่องกรดไหลย้อนว่ามันจะกระตุ้นเลยครับผม ถ้าหากเราไม่ไปกินมากเกินไปนะครับ อ่ะเก๊กฮวย หกจุดห้าศูนย์ กินได้แน่นอนครับผม ก็กินได้ทั้งทั้งชาทั้งน้ำปกติเลยนะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยเขาหมายถึงน้ำเก๊กฮวยเลยครับผม ก็จริงๆข้อมูลที่นำมาจากต่างประเทศเนาะ เอ๊ะต่างประเทศนี่เขากินน้ำเก๊กฮวยกันด้วยเหรอ อันอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะผม เพราะว่าถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไร Southeast Asia เขาเรียกว่าอะไรนะ ตะวันออก คือคือคือบ้านเราอ่ะ สิงคโปร์มาเลแถบบ้านเราอ่ะครับผม Southeast Asia ผมผมแปลไทยไม่ผมแปลไทยไม่ได้แต่ว่า อ่า พวกสิงคโปร์ฟิลิปปินส์พม่า แถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย เขาจะกิน น้ำเก๊กฮวยกันใช่ไหมบางบางที่บางประเทศ แต่ว่าข้อมูลผมนำมาจากอเมริกานะเว็บเว็บต่างประเทศเลย ก็คือคือคืองงว่ามันมีข้อมูลนี้ได้ไง คือแถบนั้นเขาก็กินกันเหรอ อันนี้นอกเรื่องละ สรุปน้ำเก๊กฮวย กินได้โดยที่กังวลไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับผม ถึงแม้น้ำเก๊กฮวยอ่ะตามสูตรตามตลาดหรือตามยี่ห้อตามแบรนด์ตามในห้างเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลใช่ไหม ไม่ต้องกังวลครับผม ผมคิดว่าน้ำตาล ในปริมาณนั้นอ่ะ มันไม่ได้ทำให้อาการกรดไหลย้อนของเราอ่ะกระตุ้นขึ้นมาได้อยู่แล้วดังนั้นก็น้ำเก๊กฮวยกินได้ไม่มีปัญหาผมไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัว อืม ที่ผมเคยบอกไปว่า บางอย่างต้องลองด้วยตัวเองใช่ไหมครับผมเพราะว่าบางบางคนอ่ะแพ้อาหารทะเลบางคนไม่แพ้อาหารทะเลบางคนแพ้ยาบางคนไม่แพ้ยา แต่ผมคิดว่าน้ำเก๊กฮวยไม่น่าจะมีอาการอะไรที่ทำให้คนแพ้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะแพ้ดอกไม้แพ้แบบแพ้อะไรพวกนี้ก็ได้ อ่ะก็ลองด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็น้ำเก๊กฮวยกินได้ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ